สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้อ้อมา อ่าถ่ายรูปเล่นจ้ะ แฟนก็กลับบ้านแล้วเนาะก็ถ่ายรูปเอ็กซ้ายเอ็กขวาคนเดียวจ้ะ ก็ ฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะบ้านอ้อเนาะก็ไม่ได้สวยงามเท่าไหร่ คนชอบถ่ายรูปจ้ะบ้าถ่ายรูป แล้วก็จะลงให้ทุกคนได้ดูก่อนลงคลิปเนาะ มาดูกันเลยว่าความสวยงาม สีสันต้นไม้เป็นยังไงจ้ะ เดี๋ยวอ้อจะใส่เสียงเพลงให้ฟังเลยจ้ะ
สาวแซ่ออถิ่นฟินแลนด์อยากจะชวนแฟนๆไปเก็บเห็ดด้วยกัน เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวันขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซ่ออ มี เค เอฟ ซี หลายคนก็ถามว่าสาวอ้อคนงามทำไมถึงผิวดำ เมื่อก่อนผิวไม่เป็นอย่างนี้เขาเหมือนสำลีนะแม่สาวแซ่ออ เข้าป่าไปเก็บเห็ดที่ต้องการดันตกเตาถ่านผิวเลยดำปิดปี เรื่องสีผิวอย่าไปใส่ใจขอแค่ข้างในขอให้เป็นคนดี เข้าป่ามีอันตรายมากมายไม่กลัวหรือยังไงนะจ๊ะแม่สาวแซ่ออ ผมคืนแล้วค่ะไม่กลัวหรือไง ผมคืนแล้วค่ะสาวแซ่ออไม่กลัวแต่ที่ออกกลัวกลัวข้าแล้วลืมข่มขืน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมา โป้งขึ้นก็ขอบคุณขอบใจ โป้งความก็ไม่เห็นเป็นไรจะพัฒนาต่อไปนะจ๊ะแม่สาวแซ่ออ มี เค เอฟ ซี หลายคนถามมาว่าสาวอ้อนั้นนาทำไมถึงผิวดำ เมื่อก่อนผิวไม่เป็นอย่างนี้เขาเหมือนสำลีนะจ๊ะแม่สาวแซ่ออ เข้าป่าไปเก็บเห็ดที่ต้องการดันตกเตาถ่านผิวเลยดำปีดปี เรื่องสีผิวอย่าไปใส่ใจขอแค่ข้างในขอให้เป็นคนดี เข้าป่ามีอันตรายมากมายไม่กลัวหรือยังไงนะจ๊ะแม่สาวแซ่ออ ฆ่าข่มขืนไม่กลัวหรือไง ข่มขืนแล้วฆ่าสาวแซ่ออไม่กลัวแต่ที่ออกกลัวกลัวฆ่าแล้วลืมข่มขืนขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมา โป้งขึ้นก็ขอบคุณขอบใจ โป้งความก็ไม่เห็นเป็นไรจงพัฒนาต่อไป นะจ๊ะแม่สาวแซออ